เรียกว่าถูกกระแสโจมตีตั้งแต่เปิดตัวใหม่ๆแล้วสำหรับเกิร์ลกรุ๊ป H1-KEY โดยเฉพาะสาวไทยอย่างลูกหนังศรีตลาลูกสาวฝาแฝดคนน้องของพระเอกรุ่นใหญ่ ผู้ล่วงลับอย่างตัวศรัณยู ที่ถูกกระแสโจมตีในไทยมาตลอดตั้งแต่ยังไม่เดบิวต์ด้วยซ้ำ ถึงขั้นติดแฮชแท็กแบนศรีตลา พุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์และถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์สนั่นโซเชียล และเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะคะ ต้นสังกัดอย่าง จี แอล จี ได้ออกมาแถลงอย่างเป็นทางการเพื่อประกาศการออกจากทีมของศรีตลา โดยทางเนินต้นสังกัดระบุว่า สวัสดี นี่คือ จี แอล จี เราขอแจ้งว่าสมาชิกศรีตลาซึ่งเคยเป็นส่วนหนึ่งของ H1-KEY มาจนถึงปัจจุบันได้ตัดสินใจออกจากทีมด้วยเหตุผลส่วนตัว เอเจนซี่ได้พูดถึงเรื่องนี้อย่างยาวนานกับศรีตลา และกับสมาชิก H1-KEY ที่เหลือ และการตัดสินใจก็มาถึง หลังจากตรวจสอบสถานการณ์โดยรวมอย่างละเอียดถี่ถ้วน เหนือสิ่งอื่นใดเราต้องขออภัยที่ทำให้เกิดความกังวลกับข่าวกระทันหันดังกล่าว เราขอกำลังใจอันอบอุ่นจากคุณที่มีต่ออนาคตของศรีตลาและสำหรับสมาชิก H1-KEY ที่เหลือ ซึ่งวางแผนจะเริ่มต้นเส้นทางสู่ความฝันอีกครั้ง ขอขอบคุณครับ